สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวน วันนี้แม่ใหญ่แอกจะมาทำเสาหลัก นะ ด้วยท่อ PVC นะคะ ให้ ต้นพลูด่างเลื้อย หรือให้ต้นไม้อย่างอื่นเลื้อยก็ได้นะคะเกาะพักพิง เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะคะ
การทำเสาไม้หลักไม้เลื้อยให้ต้นพลูด่างหรือต้นอย่างอื่นก็ได้นะคะเนี่ยอันนี้จะเน้นที่พลูด่างนะคะ ให้ดูเป็นต้นแบบ เราก็จะมีเปลือกมะพร้าวเตรียมไว้แล้ว เชือกมัดจะเป็นเชือกอย่างไหนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเชือกอย่างอื่นที่หาได้ง่ายๆนะคะแต่วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กหาได้เชือกแบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปเป็นท่อ PVC สีไหนก็ได้นะคะท่อ PVC เก่าๆแล้วเราก็จะมาทำการมัดกันวันนี้แม่แอ๊กจะใช้ท่อ PVC ตัวนี้นะคะ อันนี้ยาวประมาณ 40 เซนติเมตรนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ยาวสั้นเท่าไหร่นะคะ ก็จะใช้เชือกมัด ขั้นแรก เอาเปลือกมะพร้าวมา รัดที่หัวไว้ก่อนเลยค่ะ เนี่ย ก็ทำแบบนี้ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาเชือกมาพันเลย วางง่ายๆ เนี่ยพันเข้าไป อันนี้ก็มัดก็ได้ มัดครั้งเดียวก็ได้นะคะ หมุนรอบเลยนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วต่อไปก็ เอาเปลือกมะพร้าวมาวางทับไป รอบแรกเราจะมัด เชือกหลวมๆไว้ก่อน ก็จะดึงเชือกมาเรื่อยๆทำง่ายๆไม่ยาก มะพร้าวที่ได้ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็พันรอบๆห่างๆเอาไว้เดี๋ยวเราจะพันรอบสองอยู่นะคะ พันห่างๆเอาไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเอา เปลือกมะพร้าวมาวาง ทับต่ออีก วางต่อกันไปเลยค่ะ วางต่อกันไปเลย แล้วก็จะพันห่างๆไว้ก่อนนะคะ พอมาถึงตรงนี้มันห่างก็เอาเปลือกมะพร้าวมา ทับใส่อีก เสร็จแล้วก็พันไว้ อันนี้คือการพันรอบแรกนะคะ เอาเปลือกมะพร้าว มัดใส่จนสุดก่อน ง่ายไหมคะ ไม่ยาก ดีกว่าไปซื้อเขา เปลือกมะพร้าวนี่หาได้ไม่ยากนะคะ ตามท้องตลาดนัดหรือขอกับใครชาวบ้านก็ได้นะคะ ตามตลาดก็มีเขาทิ้งละเขาเอาแต่เนื้อไปใช้นะคะ เราก็ขอเปลือกมะพร้าวเข้ามา เอาไว้ทำประโยชน์ต่อ ก็มัดลงไปเรื่อยๆ เนี่ย มาถึงนี่มันสุดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หมุนล็อกเอาไว้ หมุนล็อกมาถึงตัวนี้มันสุด ตรงนี้สามารถตัดออกได้นะคะ แล้วก็ พันรอบกลับคืนเลยนะคะ พอมันสุดตรงนี้พันรอบกลับคืน รอบใหม่ เนี่ย ถ้าเชือกมันสั้นสุด สุดแบบนี้ เราก็ต่อเชือก ต่อเชือกเข้าไปเลยค่ะ ดึงให้มันแน่น เสร็จแล้วก็พันต่อเลยค่ะ เนี่ย ไม่ยาก ตรงไหนมันนูนมันเว้าเราก็ตกแต่งกดเข้าไปให้เปลือกมะพร้าวมันเรียบๆได้นะคะ เท่านี้ก็ได้เสาหลักสวยๆแล้ว ต้นไม้เกาะดี พอต้นไม้บางต้นอาศัยเสาเลื้อย อาศัยที่พักพิง เราก็พันไปรอบสองก็พันไปเรื่อยๆจนสุดนะคะ เนี่ยพอมันสุดแล้วเราก็ ล็อกไว้ เนี่ย ถ้าเชือกได้มันสุดแค่นี้ก็ มัดล็อกไว้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว นี้ เพื่อเก็บเงื่อน เนี่ยเสร็จแล้วนะคะเพื่อเก็บเงื่อนเท่านี้ก็ได้สวยๆแล้ว แต่งเอา เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ตัดออก ตรงนี้ก็ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ได้เสาหลัก2อันแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จทำความสะอาดอันที่เหลือเก็บไว้ใช้ทำต่อไปนะคะ ใครอยากทำก็ทำได้นะคะ อยู่ว่างๆกลางค่ำกลางคืนก็ทำได้พวกนี้งานเบาๆหลังจากเราทำเสาหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเสาหลักนี้ไปปลูก ต้นไม้ต้นพืชที่มีเถาชอบเลื้อยเกาะนะคะ อย่างตัวอย่างวันนี้ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กได้ปลูกไว้แล้วก็ทำคลิปหลายๆต้นหลายๆพืชไว้แล้วนะวันนี้ให้ดูพลูด่างนะคะ เนี่ยต้นเขาพลูด่างได้ปลูกเอาไว้แล้ว ถ้าทำเสาหลักให้จะขึ้นเกาะเลื้อยดีมากเลย พันรอบ ตรงไม้หลักเนี่ยไม่ต้องมัดเลยนะคะ เอาดินใส่ลงไปเลย พอต้นไม้มันติดแล้วจะยึดเกาะกับ เสาไปเองนะคะ เนี่ย เห็นไหมสวยนะ สดชื่น เดี๋ยวรากเขาก็จะมาเกาะชอนชัย ตามเสาหลักเนี่ย มันจะเจริญเติบโตเร็วกว่าปลูกในกระถางนะคะ ถ้ามันยาวมากเราก็สามารถที่จะตัดไปขยายพันธุ์ได้ อย่างตรงนี้สามารถตัดได้แล้ว รากแก่จัดแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยถ้ามันเลยสุดปลายเสา เราก็สามารถที่จะดัดเนี่ยให้มันโค้งลงได้อย่างตัวนี้เนี่ย ดัดมาอย่างเงี้ย ดึงมา ล้อมนะคะ แบบนี้ได้นะคะ มัดติดเลยอันนี้ก็เลื้อยลงไป อันนี้มันเกิดจากยอดตัวนี้แล้วนะคะ เสาหลักนี่สามารถที่จะนำไปปลูกกับ พืชชนิดอื่นได้นะคะ เนี่ยจะสวยเป็นพิเศษเลย ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ลองดูนะคะกับพืชชนิดอื่นได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจากลาไปก่อนนะคะใครดูแล้วท่านใดดูแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ